แซะไว้เนาะ เสียดาย
เอายกมา บ่มีดมานำติมัน บ่ เอาอันนั้นออก เออ ไปก่อน ยามล้างเอาเกลือใส่น้ำเด้อ เหรอ ดอกเห็ดสิแข็งขึ้น
อ๋อ
โอเค
โอ้ย สะอ่อนแท้ โอ้ย หลุด
โอเค
แต่ก็สวย โอ้ย
งามเนาะ
งาม งาม งาม
อุ้ย ตุปุอยู่ โชว์ดู ว้าว แต่แซ่บแท้
เออ กิน ปาด โอ้ย แสบตา เน่าก็มีแล้ว ที่ญาติกันขึ้นหลายดอกก็ดอกก็เดียว โอ้
มีจักดอกอะ
ญาติกันขึ้นมันเน่าเลยนะ
เสียดายเนาะ โอ้ มันเน่าแล้ว โอ้ย พอได้อยู่เนาะ ไป โอ้ติ อุ้ย คือตาแซ่บแท้
มันน่ะ
สีเขียว
แม่นอยู่
ชาได้เห็นบ่นั่น
จ้ะ
เออ สีเขียวนี่สี ไปชุดชมวิวกัน เมื่อยบ่ล่ะ คันหอมได้กลิ่นเห็ด เฮาต้องหยุดเด้อ หยุดแล้วก็ต้องไปดู
เป็นตะเป็นเพราะเห็ดหรอ
หืม
บ่ได้กินหยังจักอย่าง
อุ้ย หน่อไม้ เดี๋ยว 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 นี่